จุดหมายคืนนี้ของผมอยู่ที่โครงการหลวงบ้านวัดจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดินทางไปถึงก็ค่ำพอดี พรุ่งนี้เช้ามาเที่ยวกันต่อครับ
หากต้องการขับรถจากอำเภอแม่แตงต่อไปยังอำเภอกัลยาณิวัฒนา ควรเติมน้ำมันไปให้พร้อมเนื่องจากระหว่างทางขึ้นเขานั้นไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ
นี่เมื่อวานพาไปเที่ยวน้ำตก
ครับ
มันก็ยังอยู่ในเขตอำเภอแม่แตงแล้วเมื่อวานเนี่ยเราก็ใช้เส้นทางที่จะมาปาย
อืมครับผม
นะวิ่งมันก็จะเป็นทางขึ้นเขาชันหน่อย
ใช่
นะฮะเหลืออีก15 กิโลจะถึงปายมีทางแยกเข้ามาโครงการหลวงบ้านวัดจันทร์
ครับ อ๋อที่เราเลี้ยวซ้ายเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่แต่ทางมันก็ยังเหมือนเดิมขึ้นเขาสูงคดแล้วก็ที่เนี่ยเป็นเรียกโครงการหลวงบ้านวัดจันทร์นะฮะขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ครับ อืมครับผม ครับผม
เขาจะดูแลในพื้นที่ในนี้ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเป็นป่าสน
อืม เอ๊ะที่ผมได้ยินมาว่านี่คือป่าสนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยป่ะครับ
ใช่มันประมาณ10,000 กว่าไร่ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ยเขาดูแลอยู่
อ๋อ โอ้หมื่นกว่าไร่แล้วนี่อยู่ในเขตอำเภออะไรครับ
เป็นอำเภอกัลยาณิวัฒนา
อ๋อเอ๊ะถ้างั้นโครงการหลวงบ้านวัดจันทร์เนี่ยจุดเด่นของที่นี่ก็คือป่าสนใช่ไหมครับพี่
ฮะ ใช่คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีหน้าที่นอกจากการดูแลเรื่องแปรรูป
อืมครับผม
ไม้แล้วเนี่ย หน้าที่หลักของที่นี่เลยของโครงการที่เนี่ยเขาจะดูแลเรื่องป่าสนการปลูก
อืมครับ
ทดแทนคือช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะมีไฟป่าบางทีไฟป่าเนี่ยมันก็ควบคุมยากใช่ไหมฮะทั้งธรรมชาติทั้งคนพอช่วงใกล้เข้าหน้าฝนเนี่ยเขาจะปลูกสนขึ้นมาทดแทน
อืมครับ ครับ อืม
สนที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสนสองใบ
ระยะเวลาการเจริญเติบโตของต้นเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาประมาณ7 กว่าปีที่จะขึ้นมาเป็นลำต้นสูงเนี่ย
อื ม
ที่เนี่ยภูมิทัศน์เนี่ยสวยมากคนที่ชอบธรรมชาตินะที่นี่สุดยอด
อืม
ใครที่ชอบความเรียบง่ายผู้คนไม่พลุกพล่านบรรยากาศสวยลื่นลมแล้วก็ ต้องชอบที่นี่ครับ มาแล้วลองหาเวลาเดินเล่นชมธรรมชาติภายในโครงการหลวงบ้านวัดจันทร์ดูผมเชื่อว่าเป็นใครแล้วก็ต้องหลงรักที่นี่แหละครับ เวลาเราไปเที่ยวป่าสนเนี่ยบางทีมันมีคำถามนะ
ครับ
เอ๊ะสน2ใบสน3ใบบางทีเราไม่รู้ว่าเอ๊ะใบเราเอ๊ะอันไหนคือใบอะไร
ใช่เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยสัมผัสธรรมชาติมากเท่าไหร่เลยโดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสนมันมีกี่ชนิด
มันมีวิธีการดูง่ายๆเนี่ยเวลาเราอันนี้เป็นกิ่งของมันกิ่งเล็กๆมาปุ๊บมันจะมีก้านออกมาพอจากก้านเนี่ย
ครับ อืมครับผม
ปลายของก้านขึ้นไปมันจะมี2ใบ
อื ม
มันเห็นเลยว่ามันเป็นสน2ใบ
ครับถ้าสามใบก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ก็จะมีอีกขึ้นมาอีกแฉกหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็สน2ใบ3ใบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ในความสูงจากระดับน้ำทะเล
ครับผม
1,000 เมตรขึ้นไป
อ๋อ
มันถึงจะขึ้นได้
ถ้างั้นในที่ราบในอย่างกรุงเทพนี่ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยจากที่พักมาไม่ไกลก็อยากจะพาเค
ครับ
มาที่วัดจันทร์วัดจันทร์ที่เนี่ยเป็นวัดเก่าของ
ครับผม
ชุมชนที่นี่ใครไปก็จะมาสักการะกันที่นี่พระธาตุที่เห็นเนี่ยก็เป็นพระธาตุวัดจันทร์ที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือโบสถ์เก่าอีกเหมือนกัน
อ๋อครับ
จะเห็นว่าปูนหรือลวดลายเนี่ยไม้เนี่ย
ยังเป็นของดั้งเดิมอยู่
ของดั้งเดิมอยู่
ครับผม
แล้วก็ทริปนี้อาจจะเหงาหน่อยๆ กับธรรมชาติเยอะ
อืม ครับ
นะฮะเป็นยังไงบ้างทริปนี้
ก็ดีครับ ก็ดีครับให้ความรู้สึกว่าเราได้ไปสัมผัสทั้งธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วก็ได้มาแวะสักการะพระธาตุ
วัดจันทร์
ครับผม
การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการ
ครับผม
ได้ทั้งประสบการณ์ระหว่างการเดินทางมิตรภาพ การเรียนรู้นะ
ครับผม
ผมเนี่ยการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปละ
อืม
ก็อยากจะ บางครั้งอยากจะถ่ายทอดให้เคบ้างเคก็อาจจะบอกไปเพื่อนๆบ้างนะฮะหรือท่านผู้ชมทางบ้านที่เครียดหรืออยากจะออกมาพักผ่อนเนี่ยก็จะได้ออกมาเดินทางแบบคุณเคบ้างนะฮะ
ครับผม ครับผม ก็ดีครับถือว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่หาโอกาสได้น้อยมาก
ฮะ
ในชีวิตสังคมของคนเมือง
ฮะได้สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะออกมาเดินทางเหมือนคุณเคนะฮะ เขียนจดหมายหรือส่งอีเมลมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมคุณเคนวพลและก็กฤษณะแก้วทุมลงขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ ถึงตอนนี้คุณตัดสินใจหรือยังครับว่าวันหยุดครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี แต่ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเตรียมตัวกันให้พร้อมและอย่าลืมให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ
จะไปที่ไหน ให้ intrend ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉั แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็ intrend ใจดาดาจา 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 ใจดาดาจา